สวัสดีครับพบกับจุ๊บฟอร์ด เอ็น เค ซี ครับวันนี้เราอยู่กับเซลล์เป็นเรียกว่าเป็นเซลล์คู่บุญเลยเป็นเซลล์เทพของเราในทีมเราเลยนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเซลล์พี่นาบริการดีนะครับก็ นะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะเรามีนะฮะรถที่เตรียมตัวจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งคันนะฮะคันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อ Ranger รุ่นสปอร์ตนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ให้ออปชันมาค่อนข้างอ่าโอเคเลยนะครับ ให้ออปชันมาเยอะพอสมควรนะครับเป็นรองแค่ Wildtrak แค่นิดเดียวนะครับก็สำหรับคันนี้แต่งอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวยังไงให้พี่นานะครับพารีวิวนะครับผมอ่าพี่นามาดูด้านหน้าครับด้านหน้าลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างครับ
ได้เลยจ้ะมาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะคันนี้ลูกค้าแต่งเป็นชุดแต่งของ Hawk นะคะด้านหน้าเนี่ยค่ะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะนี่ค่ะ
ใช่
กันชนจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทรงค่อนข้างสวยแล้วก็คือเราเราจะครอบดำนะคะทับเข้าไปกับตัวรถเดิมๆนะคะ
ก็จะแบบดุๆอ่ะเนาะพี่นา
ใช่มันจะดูจริงๆเดิมๆมันจะเป็นสีเงินโครเมียมนะด้านหน้าตรงนี้จ้ะ
ใช่ อ่าเป็นเป็นสีเงินใช่ไหมครับแล้วก็
อ่ะ ใช่แต่ว่าลูกค้าพี่ว่าแนะนำลูกค้าเลยจัดสีดำเลยรมดำมันจะโหมันจะเข้ากับตัวรถที่ลูกค้าสไตล์ดำแดงไง
อ่า อันนี้ก็คือข้อไปไปทั้งอันเลยใช่ไหมครับเหมือนสเกิร์ตเลย
ใช่ครอบทั้งชิ้นไปเลยถูกต้องอ่าแล้วก็มีไฟตรงนี้พิเศษด้วยนะคะด้านล่างของเขา
อ่า โอเค อ๋อมีกิมมิคเล็กๆนะเป็น
จ้ะ
แอล อี ดี ใช่ไหมฮะ
ใช่เปิดมาก็คือสว่างชัดเจนเลยสวยมากๆนะคะ
อ๋อ โอเค
อ่ะ ต่อมาเรามาดูด้านบนกันนะคะคันนี้ลูกค้าอยากได้สไตล์ดำแดงนะคะออกจะดุดุนิดนึงอ่ะสีดำใช่ไหมเราก็ใส่เป็นกระจังแดงดำนะคะเป็น
อือฮึ
two-tone เลยนะคะคำว่า F O R D Ford สีแดงนะคะตัดดำแบบนี้เลยนะคะ
อืม
อันนี้พี่เปลี่ยนกระจังทั้งชุดเนาะไม่ใช่แบบว่าแค่ครอบนะเราใส่ทั้งชุดเข้าไปมันจะทรงมันจะสวยมากๆเลยเป็นดู
อ่า อ๋อโอเคอันนี้ก็คือพอดีชุดกันแต่ว่าโอเค
ใช่ ใช่มันจะเข้า
คุมคุมอยู่ในธีมดำแดงประมาณนั้น
ใช่ทีมดำแดงแล้วก็ตรงนี้จะมีไฟสิว แอล อี ดี สามจุดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
อืมอืม
อ่ะ ต่อมาน้องตุ๊กอธิบายพี่นาหน่อยตรงนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้ก็เป็นอ่าสกู๊ปฝาโปร่งแล้วกันนะครับก็อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายม้ามันจะมีลายแรดกับลายม้าเนาะอันนี้ก็เป็นตัวม้านะครับแล้วก็เลือกทำสีสลับเป็นดำด้านกับดำเงา
ใช่ ดำ ดำ ใช่ม้าจะเป็นดำเงามันจะมันจะเด่นขึ้นมานะคะตัดกับดำสีด้านพื้นๆแบบนี้นะคะลงตัวมากๆเลยจ้ะ
นะฮะ นะ ครับพี่นาแล้วก็อันนี้พี่นาติดคิ้วไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยเนาะโอเคก็คือเข้าชุดกันเลย
ใช่จ้ะ อ่ะ
นะครับแล้วก็คิ้วล้อของ Hawk อันนี้งานดีมากเลยพี่นาเอกลักษณ์
มันเป็นคิ้วแบบเรียบแบบหกนิ้วมันเป็นชุดของเขาเลยเวลาใส่แล้วมันจะเข้ากันเลยอะค่ะ
อืมอ๋อ
แนะนำตัวนี้เลยนะชุดนี้คือเท่และหล่อมากๆใช
อ๋อ โอเคครับผม่ ได้แล้วก็ล้อยางอันนี้พี่นาเลือกเป็นตัวไหนฮะ
อ่ะ เป็นขอบ ยี่สิบ เลยเป็นออฟศูนย์นะคันนี้ไม่ใช่ออฟลงเพราะว่าลูกค้าแบบอยากได้ขอบ ยี่สิบ แม็กแบบเต็มๆหน่อย แต่ว่าไม่ต้องการยกสองนิ้ว
อืม อ๋อก็คือมันจะไม่ล้นเนาะอย่างที่ลูกค้าดูนะฮะมันก็จะไม่ล้นพอดีกับซุ้มล้อเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นลายดอกไม้นะครับก็เป็นลายที่อ่าเรียกว่าเป็นลายที่ยอดนิยมอีกลายหนึ่งนะครับมาดูด้านข้างกันก็คือมีสติกเกอร์ลายโคนนะครับติด
อ่า ค่ะ
Ranger กับ Wildtrak นะฮะแล้วก็ครอบมือจับนี้ติดเรียบร้อย
อ่า
เอาโอเคแล้วก็มีกันสาดนะ
นี่เลยสีดำ
อ๋อโอเคแล้วก็ปกติตัวสปอร์ตจะไม่ได้มีราวหลังคาให้นะครับก็พี่นาติดให้ด้วยนะเป็นสีดำเข้ากับตัวรถนะครับโอเค
เป็นสีดำใช่ค่ะอ่ะ นี่เลยของดีที่ขาดไม่ได้ค่ะตัวนี้
นี่ อ่ะก็คือจะมี roll bar เหล็ก
โลมาหลังเหล็กเอาเรนเจอร์นะคะ ตัวนี้นะเป็นแขนยาวเนอะก็คือสามารถแบบว่าขนของใช้งานได้จริงเลยนะคะ
อืม ค่ะโอเคก็อันนี้ก็คือลูกค้าก็ไม่ได้หล่ออย่างเดียวนะมีประโยชน์พาดของพาดอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องโดนหลังคา
จ้ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ
อ่ะ
โอเคครับมาดูกันต่อที่ด้านหลังนะฮะก็คันนี้แต่งตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะพี่นาโอเคข้างหลังติดอะไรมั่งเนี่ย
ใช่ ต่อไป ข้างหลังนี่ไง ตรงนี้ก็จะเป็นท่อไฟท้ายหลังนะคะ
อ่า
สีดำนะคะ มีตัวอักษร
อ๋อ
สีแดง Ranger เล็กๆใช่ไหมอ่ะแล้วก็นี่เลย
ครับ ก็
แอคริลิกสีแดงคำว่า
อ่า
Ranger ประกอบท้ายไป
ใช่เพราะ ถ้าถ้าไม่มีมันก็จะล้นๆไปนะครับ
อ่าดูมันมีอะไรข้างในนิดนึงอ่าเข้ากัน
อ่าโอเคแล้วก็อันนี้ไฮไลท์เลยสำหรับด้านหลังนะครับอันนี้ยี่ห้ออะไรครับพี่นา
อ่ะ ใช่ ของ ที ดับเบิลยู
ที ดับเบิลยู ไออ๋อ
อ่า ที ดับเบิลยูไอใช่
ทีดับเบิลยู ไอ อันนี้เป็นเรียกว่าได้งานที่คุ้มค่าคุ้มราคานะ
จ้ะจัดเต็มของทั้งหมดเลย
ดูจากการออกแบบเนี่ยก็คือแบบ
คอนโซล
ดูเหมือนตัวแพงเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาแถมเป็นไฟถอยให้ด้วยนะครับแล้วก็ห่วงเหล็ก
แล้วก็ห่วงเหล็กใช้งานแบบได้จริงเลย
นะครับก็ โอเคเลยคันนี้ก็รีวิวกันเรียบร้อยนะฮะก็แต่งตั้งแต่หัวจดท้ายเลยนะฮะก็พี่นาบอกว่าจัดเต็มให้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ เอฟ ซี จากจังหวัดอะไรนะครับพี่
จังหวัดชัยภูมิ
โอ้พรุ่งนี้เดินทางไปชัยภูมิครับลูกค้ารอส่งมอบกันได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงเราก็ต้องฝากนะครับโชว์รูมของเราไว้ด้วยนะฮะฟอร์ดรัชดาท่าพระนะครับนึกถึงฟอร์ดฝั่งธนต้องฟอร์ด
ใช่ ค่ะ รัชดาท่าพระเท่านั้นค่ะ
อ่าโอเค
ยังไงก็วันนี้เราสองคนนะคะนาแล้วก็น้องจุ๊บนะคะผู้จัดการจุ๊บก็ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นะครับ ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ